ครับ นี่ครับตัดต่อมาใหม่ ท่อลงสระ ครับมาถึง แนวต้นกล้วย น้ำมาลงบ่อ น้ำแรง น้ำเต็มท่อดีครับ ครับปลาดุกก็ขึ้นมาเล่นน้ำได้ด้วยเพราะว่ามันมีอากาศ